พี่ซุปขออนุญาตนะครับหมึกทำเสียงอีกทีครับ ช่วยย้ำหน่อยว่าหมึกมองเห็นกี่เปอร์เซ็นต์
บอดสนิทครับ
เสียงได้ยินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเพราะอะไรครับ
จะสะท้อนหาตัวเราทำให้เราไม่ชนครับผม
เครื่องนี้มันติดไว้กับจักรยาน
ปากครับ
ชื่อเล่นชื่อหมึกครับ อยู่ที่บ้านแพะหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางครับ ผมเป็นคนตาบอดมาตั้งแต่กำเนิดครับ
เอาแล้วเดินมาอย่างนี้เลยเหรอ
ครับอาชีพผมตอนนี้นะครับนวดแผนไทยนะครับเนาะจันทร์ถึงศุกร์ก็เปิดนวดตามปกติครับรับลูกค้าทั่วไปวันละ 3-4 คนครับ ส่วนวันเสาร์นั้นก็จะช่วยพี่ๆอสมวัดความดันให้กับผู้สูงอายุแล้วก็บุคคลทั่วไปอะครับ
อืม
โอ้
โอ้
ส่วนใหญ่เวลาผมว่างจากนวดของผมแล้วนะครับผมก็จะไป แนะนำครีมพวกอาหารเสริมให้กับชาวบ้านอะไรเงี้ยเวลาไปขายของพวกเครื่องสำอางอะไรของผมนะครับอาหารเสริมทั่วไปนะครับผม อันนี้ก่อนที่ยังไปกินตัวนี้เนี่ยถ้าจะได้คนที่มีปัญหาเรื่องตับก็จะยังสำหรับคนหน้าแห้งเลย
หอมธรรมชาติเลยเป็น
ถ้ามีเวลาว่างจากการทำงานแล้วปุ๊บเนี่ย ผมก็จะไปที่โบสถ์ครับไปตีกลองเล่นดนตรีที่โบสถ์ ก็ฝึกเล่นตั้งแต่เด็กแล้วครับพอผมเล่นดนตรีแล้วปุ๊บเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามัน เพลิดเพลินดีอะไรเงี้ยครับปลดปล่อยความเครียดแล้วก็ ทำให้เราเนี่ย คือหายเหนื่อยจากการทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
ถึงผมจะเป็นคนตาบอด มันก็ไม่ลำบากไปกว่าใครเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับเพราะเราหาเลี้ยงชีพตัวเองได้ หาตังค์ได้แต่ถ้าถึงแม้ว่ามันจะน้อยนิด แต่เราก็หาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราอะไรเงี้ยครับ
เคยรู้สึกท้อไหมครับว่าแบบทำไมเราต้องเป็นอย่างนี้ไหมครับแล้ววิธีข้ามผ่านมันไปพี่หมึกผ่านไปได้ไงครับ
ก็รู้สึกว่าท้อเหมือนกันครับโดยเหมือนกับว่าไม่เหมือนคนปกติอะครับผมเราก็เดินชนนั่นชนนี่มันก็ทำให้เราท้อบ้างอะครับ เรายึดเหนี่ยวแบบคือประมาณว่าให้คนตาดีเป็นตัวอย่างเราต้องทำเหมือนคนตาดีให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนกับว่า เราต้องใช้ชีวิตเหมือนกับคนทั่วไปเราก็แบบให้มันเข้มแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วความฝันที่อยากได้ในวันนี้คืออะไรครับ
ก็อยากได้ทุนไปประกอบอาชีพเนาะซื้อของมาขายแล้วก็เป็นทุนสำรองเพื่อ ดูแลยังชีพแล้วก็ดูแลครอบครัวภายในบ้านครับ
เราจะท้าทายหมึกไปที่บ้านของเพื่อนบ้านท่านหนึ่งซึ่งอยู่ไกลออกไปครับ ก็คือบ้านของคุณป้าละไมหมึกบอกกับทีมงานว่าอยากจะไปเส้นตรงกลางครับเส้นสีน้ำเงิน ระยะทางนะครับประมาณ500 เมตรครับ เข้าสู่ภารกิจนะครับ ไปบ้านป้าละไมกันครับ ตรงไปแล้วไงต่อนะครับหมึก เดี๋ยวเราจะเลี้ยวอะไรครับ
ตรงไปแล้วก็ เลี้ยวซ้ายครับ
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับที่ตรงไปอยู่ครับ เสียงได้ยินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กขอฟังอีกทีได้ไหมครับ
อ๋อ
เนี่ยฮะ
คือมันจะเป็นเสียงสะท้อนเวลามีอะไรขวางกั้นอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นกำแพงอะไรเงี้ยมันจะสะท้อนมาหาตัวผมเอง
เครื่องนี้มันติดไว้กับจักรยานเหรอ
เฮ้ยปากครับเสียงได้ยิน
โอ้ย
ตอนนี้เลี้ยวซ้ายมันนะครับตรงมาสักระยะครับ
ตรงไปสักระยะ ข้างในจะเป็นถนนใหญ่อะ
เป็นถนนนะคือโชคดีว่าเป็นชุมชนที่รถไม่ค่อยเยอะครับและมีทีมงานมีดักหน้าดักหลังนะครับคอยดูแลตรงนี้เพิ่มเติมด้วย คือมันเหมือนใกล้แต่จริงๆมันไม่ใกล้กำแพงนะครับเขาขี่เลนกลางตลอด นี่ตอนนี้ข้างหน้ามันมีบางอย่างทีมงานก็ไปดูแลเพิ่มเติมให้ เมื่อครับพอถึงแยกแล้วเลี้ยวอะไรครับ
เลี้ยวขวาครับ
เลี้ยวขวานะครับ
พี่หมึกมีรถไหม
แต่ต้องฟังต้องออกมาฟังหน่อยหนึ่งแล้วกัน ไม่มีครับ
หมึกครับพอเลี้ยวขวาตรงไปสักพักแล้วเลี้ยวอะไรต่อครับ
เลี้ยวซ้ายซอยข้างวัดครับ
เลี้ยวซ้ายซอยข้างวัดเนี่ยวัดอยู่ข้างหน้าครับใช่ครับ
หยุดกันครับ พี่หมึกครับรู้ไหมครับว่า ซ้ายมือพี่หมึกเป็นร้านอะไรครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวรสเจ็บครับ
ใครเป็นเจ้าของครับผม
พี่แจมจันทร์ครับผม
ถูกจ้ะ
ถูกต้องครับ
ไปบ้านป้าละไม
จากบ้านพี่จับจันเลี้ยวอะไรครับ
ซ้ายครับผม
เลี้ยวซ้ายนะ ทางขวามือเป็นอะไรครับ
ขวามือเป็นวัดครับ
เป็นวัดนะครับ ตรงนี้พอเป็นถนนเนี่ย หมึกเขาจะระมัดระวังเนี่ยเขารู้เลยนะครับ เขารู้เลยว่าเป็นถนนเขาช้าลง มีคนทำอะไรบางอย่างครับต้องเลี้ยวแหละครับตรงนี้
พี่หมึกฮะ
ครับ
ตอนนี้ มีชาวบ้านคนหนึ่งเอารถมาขวางทางไว้ พี่หมึกต้องเปลี่ยนเส้นทางครับไปทางไหนต่อ
ไปทางนี้ก็ได้ครับผมถ้าทางนี้ไปไม่ได้อะปกติมันไปได้แต่มันถึงไปไม่ได้อะครับ
พอดีมีคนมานอนขวางอยู่ครับพี่หมึก
โอ้ เก่งกันนี่นา ครับ
โอเคพี่หมึกงั้นพี่หมึกต้องรีบไปอีกทางหนึ่งนะครับ
ถนนใหญ่แล้วครับ
พี่หมึกอยู่กันครับพี่หมึก ขวามือนี่เป็นบ้านใครครับ
บ้านลุงหลองครับ
ครับใช่ครับ โอเคครับผมเก่งมากพี่หมึกไปต่อเลยครับ
ท่านผู้การเขาหยุดอ่ะ
โอ้ ทำไมต้องเบรกตรงนี้อ่ะรู้
เขาหยุดอ่ะ
เป็นละไม้
เลยเหรอ
เป็นละไม้ พระเพกก่อนเด้อ พระเพกก่อนจะแถมของหน่อย
โอ้โห นี่พี่ละไม
เหมือนไม่ได้เตรียมตัวมา
อันนี้เป็นทำไมป่ะ อ๋อจับมือหน่อยจ้า ครับ
ไปไหนมา
ไป
ไปไหนล่ะทีนี้
โอเคครับพี่หมึกถือว่าภารกิจสำเร็จครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
หมึกครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของหมึก เรื่องราวความเป็นนักสู้ เรื่องราวรอยยิ้มในชีวิตของหมึกรวมทั้งทักษะความสามารถอันเหลือเชื่อและความฝันของหมึกให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านชื่นชม
ครับ
ท่านทึ่ง ในความสามารถของหมึกและวิธีใช้ชีวิตของหมึกมากนะครับ
ครับ
เรื่องทุนงบประมาณในการดูแลไม่ใช่ปัญหาเลยครับทาง King Power ยินดีมอบงบประมาณให้กับหมึกนะครับ
ครับผม
40,000 บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมีฟุตเทจเยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ